Hobby Bear
สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับ Hobby Bear ช่องที่จะมารีวิวของเล่นทั้งใหม่เก่าหรือที่น่าสนใจที่ผมเล่น คุณเล่น หรือใครๆก็เล่น วันนี้นะครับผมจะมาต่อดิบงาน Figure-rise Standard ดิจิมอนออกใหม่มาอีกแล้วครับ นั่นก็คือแทน Figure-rise Standard Magnamon ครับมาจาก Digimon Adventure 02 นั่นเองนี่ ต้องขอบอกว่าเจ้า Magnamon ตัวนี้เป็น Magnamon ภาคทีวีนะครับเป็น Figure-rise Standard นะ กล่องมันก็เลยแค่นี้เองนะ กล่องมันเป็นเล็กๆนะครับนี่ ขอบอกว่าใครที่หวังว่าตัวมันจะทองท้องทองนะครับ ก็ต้องบอกว่าสีมันเป็นแบบนี้นะ มันเป็นสีทองแบบนี้นะครับแต่มีผู้รู้ให้คำแนะนำผมมานะครับว่าสีทองของตัว Magnamon เนี่ยตอนที่มันออกเป็นของเล่นครั้งแรกก็สีนี้นะ บันไดก็ทำออกมาเป็นสีนี้นะครับดังนั้นถ้าใครอยากได้เป็นทองทองทองก็คงต้องทำสีเพิ่มนะครับในส่วนจุดขยับเป็นงาน Figure-rise Standard ผมไม่ห่วงเลยครับขยับได้ดีขยับได้เยอะนะครับนี่ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องดูงานดูพลาสติกข้างในกันดีกว่านะครับว่าเจ้า Magnamon ตัวนี้ตัวงานเขาจะเป็นยังไงไป เปิดกล่องกันเลยครับ เอาละครับมาเรามาเปิดกล่องเจ้า Magnamon กันเลยดีกว่านะครับอ้อส่วนใครที่หวังว่าเกาะสีทองของมันเนี่ยจะมารวมร่างเป็นแท็ก เขาเรียกแท็กใช่ไหมผมจำไม่ได้ว่าเรียกเป็นอะไรนะทำไม่ได้นะครับทำไม่ได้นะอยู่ติดกับตัว Magnamon ไปเลยนะมาโอ้แผงมีไม่เยอะนะครับมาถุงแรก เจอแผงสี ฟ้า ในกล้องอาจจะเห็นเป็นสีน้ำเงินนะครับแต่ข้างนอกกล้องเห็นเป็นสีฟ้านะสีฟ้าสีน้ำเงินอยู่โทนนี้ละกันนี่ก็คงเป็นตัวของ Magnamon นะครับแล้วก็มีจอยข้อต่อนะนี่ นี่แล้วก็แผงสีทองครับนี่ให้เห็นกันชัดๆเลยว่าเป็นสีนี้นะครับ โดยส่วนตัวก็รับได้นะรับได้นะถึงจะยี้กับสีพวกนี้เท่าไหร่นะครับแต่พอประกอบเสร็จ ทั้งตัวแล้วอะมันก็ดูดีขึ้นมานะเหมือนตัว Imperial Diamond ที่ผมยี้สีทองของมันนะครับแต่พอประกอบเสร็จว่ะมันก็สวยดีนะอะไรอย่างนี้นะครับตัวงานมีรายละเอียดมี detail นะครับนี่เห็นไหม ตรงเกราะมีรายละเอียดนะครับอ่ะมาดูถุงถัดมา ถุงนี้นี่อันนี้เป็นหมัดนะครับของ Magnamon นะ น่าจะเป็นพวก ช่วงแขนช่วงขานะครับของตัว Magnamon นะสีฟ้าแล้วด้านหลังเป็นแผงสีดำนี่ แล้วก็แผงเล็กๆสีขาวนะครับ สุดท้ายโอ้อันนี้ดี สติกเกอร์ครับนี่ให้มานิดนึงนะครับดีงามดีงามนะแล้วก็เกราะของ Magnamon นะครับหมดแล้วโบเบ๋มีแค่นี้จริงๆครับมีแค่นี้หมดแล้ว นี่อันนี้ก็คือ artwork หน้าเล่มนะครับนี่ ประกอบเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ต้องขอบอกว่างาน Figure-rise Standard อ่ะมันไม่ค่อยมีอะไรนะครับเน้นที่จุดขยับ action ท่าได้เท่านั้นเองนะไม่มีพวกอาวุธหรือมี part เสริมนะครับนี่ มาเรามานับแผงกันดีกว่านะ1 2 3 4 5 6 7 แผงสติกเกอร์1แผงครับมีเบาๆครับต่อแป๊บๆก็เสร็จนะดูขั้นตอนการประกอบแล้วไม่ยุ่งยากครับ ไม่มีอะไรยุ่งยากเลยประกอบไปเรื่อยๆก็เสร็จครับอย่างที่บอกไปคือเนี่ยประกอบเสร็จก็เป็นตัวอย่างนี้เลยนะไม่มี part เสริมไม่มีอาวุธไม่มีอะไรให้มาเพิ่มนะครับเป็นตัวโดดๆแบบนี้นะฮะ เอาเป็นว่าเราอย่าเสียเวลากันอยู่เลยเดี๋ยวเราไปประกอบเจ้า Magnamon ให้เสร็จแล้วเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าประกอบเสร็จแล้วมันจะหล่อขนาดไหน ไปประกอบกันเลยครับ ตัดตะดัดตะแดนแล้วเราก็ประกอบเจ้า Magnamon เสร็จแล้วนะครับ ขอบอกว่าเท่นะ ลงตัวมากๆเลยนะครับถ้าตัดเรื่องสีของเกราะออกไปเนี่ยจัดว่าดีมากๆเลยนะครับ ดูเผินๆคิดว่าเป็น Figuarts เหมือนกันนะสวยดีสวยดีครับ เรามาวัดความสูงของ Magnamon ตัวนี้กันดีกว่า Magnamon ตัวนี้จากเท้าถึงเข่านี้ประมาณ17 เซนครับประมาณ17 เซนนะครับให้ดูใกล้ๆประกอบเสร็จแล้วน้องหล่อดีเหมือนกันนะครับอย่างที่บอกนะก็คือบางทีถ้าเราดูแยกชิ้นอ่ะมันจะดูแบบ อีหยังวะแต่พอประกอบเสร็จแล้วเนี่ยโอเคนะครับมันก็โอเคนะ แต่บางคนอาจจะไม่ถูกใจกับสีของเกราะนะครับถ้าไปย้อนดู ของเล่นลายเก่าๆของเจ้า Magnamon เนี่ยก็จะเห็นนะว่าส่วนใหญ่สีของของเล่นเนี่ยจะเป็นสีประมาณนี้นะครับ เอาจริงๆคืองาน Figure-rise Standard ของ Digimon เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเอามาจากทีวีซีรีส์ซะส่วนใหญ่นะครับสีของทีวีซีรีส์ก็จะประมาณนี้นะครับเพียงแต่เกราะมันจะมีความเงาขึ้นมาหน่อยเท่านั้นเอง โดยรวมจัดว่าดีครับ เจ้าตัวนี้ประกอบไม่ยากเลยครับ ไม่มีจุดอะไรให้ต้องระวังเลย ประกอบตามคู่มือแป๊บๆก็เสร็จนะครับ ที่สำคัญเจ้าตัวนี้จุดขยับดีครับ จุดขยับดีมากนะ เพราะมันเป็น Figure-rise Standard นะครับไม่ค่อยห่วงเรื่องนี้นะ เพราะมันจ่าหัวว่า Figure-rise Standard จุดขยับเนี่ยไม่ต้องห่วงครับ ขยับได้ดีมากๆเลยนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลของเจ้า Magnamon มีเท่านี้จริงๆครับ ไม่มีอาวุธ ไม่มีมือ ไม่มีอะไรมาให้เปลี่ยนนะครับ ทั้งตัวมีแค่นี้เลยนะ นี่ ด้านหลังของเจ้า Magnamon จะมีรูอยู่นะครับ นี่ตัวนี้เอาไว้จุ๊บกับฐานนะครับ นี่ เสียดายที่งาน ลิ้นพัน เสียดายที่งาน Figure-rise Standard ของตัวดิจิมอนเนี่ยจะไม่มีฐานมาให้นะครับ ถ้ามีฐานมาให้เหมือน Figure-rise Standard คาเมนไรเดอร์เนี่ยมันจะดีมากๆเลยนะครับ โดยรวมจัดว่าดีครับ แฟนๆดิจิมอนไม่ควรพลาดนะครับ เพราะของเล่นดิจิมอนส่วนใหญ่ที่ออกมาน้อยชิ้นน้อยอย่างนะครับ ที่จะสามารถขยับได้นะฮะส่วนใหญ่ก็จะออกมาเป็น figure เอยเป็น soft เอยอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนงานขยับได้เนี่ยราคาก็จะแรงนะครับ แต่อันเนี้ย ราคาจับต้องได้แต่ก็ทำใจเรื่องสีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Magnamon นะครับ เดี๋ยวผมไปจับเจ้า Magnamon ตัวนี้ถ่ายรูปแล้วมาดูกันดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับงาน Figure-rise Standard Magnamon ตัวนี้สำหรับผมหรอปงปุปงให้เลยนะครับเจ้าตัวนี้ประกอบง่ายไม่ยุ่งยากอะไรเลย ประกอบเสร็จนี่โพสท่าตั้งโชว์สวยๆ ขึ้นตู้ได้เลยครับ สายขี้เกียจถูกใจสิ่งนี้นะครับ แต่ก็มีติอยู่ข้อ 2 ข้อนะครับ เรื่องแรกก็เรื่องสีแต่ก็โอเคครับทำใจยอมรับได้แล้ว เรื่องที่ 2 ก็คือเขาน่าจะให้ฐานมาด้วยนะครับ เหมือน Figure-rise Standard Kamen Rider นะครับ ฐานที่เห็นอยู่นี้ผมไปยืมมาจากตัว Kamen Rider นะครับ ไม่ใช่ฐานของตัวน้องนะ ถ้าตัด 2 ข้อนี้ออกไปโดยรวมเจ้า Magnamon ตัวนี้จัดว่าดีครับ แฟนๆดิจิมอนไม่ควรพลาดนะครับ ประกอบเสร็จตั้งโชว์ขึ้นตู้ถ้าคนไม่เข้ามาดูใกล้ๆ ก็คิดว่ามันเป็น Figuarts เหมือนกันนะเท่เหมือนกันนะครับ เพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นยังไงกับเจ้า Magnamon ตัวนี้บ้าง มาแชร์ความคิดเห็นเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับยินดีตอบทุกคอมเมนต์เลยนะ วันนี้ Hobby Bear ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ แต่ก่อนจากการฝากไว้เหมือนเดิมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้กันด้วยนะครับ ช่วงนี้รู้สึกว่างานเร่งเริ่มกลับมาอีกแล้วนะครับช่วงนี้ก็แอบเหนื่อยๆนิดนึง ยังไงเพื่อนๆก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวนะครับ อย่าลืมติดตามชมคลิปต่อไปของผมด้วยนะว่าจะเอาตัวอะไรมารีวิวหรือจะเปิดกล่องสุ่มอะไรนะหรือจะพาไปไลฟ์ที่ไหน ยังไงก็รอติดตามชมนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะ วันนี้ไปแล้วจันแน่บ๊ายบาย Hobby Bear